อย่าเข้าไปใกล้หรอปะ
เอาเลยดิมันขึ้นได้ไหมต้นไม้เอา
ไก่มึนนะครับ
เลยดิเอา
ขึ้นไม่เป็น
เอาขึ้นไม่ขึ้น เลยดิเอาเออ เอา เอาโดดเอา เอา เอาไม่ต้องเล่อยู่ เอาเล่อยู่เลยเอา เอาเล่อยู่ เล่อยู่เล่อยู่ เอา
เอาเปลี่ยนที่แล้ว
เอา เอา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 เล่อยู่เล่อยู่ เอาเอาเล่เล่ดิขึ้นได้ไหมเอาดิก้าง เอา เอาเอาเอา
เอาเปลี่ยนขึ้นมา
เอาเอาขึ้นมา
โอ้โอ้ระวังระวัง เล่ตาม
เอา เอาเอาขึ้นได้ไหมเลยดิ
ขึ้นเลยเหรอ
เอา เอาวางไม่ตันคำเอาเอาเอาสองตัวนี่เอา
นี่เอา
เอา เอา
ตั้งเพตั้งเพ
เอาเอาเอาเลย
เอาอีกขึ้นไม่ขึ้น
เอาขึ้นมาเอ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 า
ไม่ขึ้นสักที
เอาเอาเอา
เอา
เอาเลยดิเอาเลยดิ เอา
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 มันตกใจเสียงเราไหมอ่ะ
เออเงียบเงียบดูดิเอา
อ้าว โอ้
โอ้ ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
มารอดูอีกตัวแบบไปอีกตัวก็มึนเหมือนกัน
ว้าวว้าวว้าว
ขึ้นไปนึ่งเลยนะครับยังไงมึนตัวนี้มึนเดี๋ยวจ้อง เออเอา
มันที่สองเพิ่งหายจากการถูกชน
เออ เออ เอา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 เล่นไหมเล่นไหมเอาไม่เล่น
ตอนนี้ทีเดียวจบ
เออเออดูดิ
เรื่อยๆแล้วอ่ะ
จะตกไหม
ยืมหายกี่ขาน
โอ้จีกาเสาไฟฟ้าด้วย
เออเลยดิเลยดิเอา
เอา
เอาเอาเอาโยกโยกโยกเอา เอาไปเลยดิ เออเอา
เอา
เอา
อย่าเข้าไปใกล้ป๊าป๊าเดี๋ยวมันโดดไอ้ตัวนี้
เออเอาเลยดิ ขึ้นได้ไหม อ๋อขึ้นได้นะครับนี่นะครับไก่บ้านผมนอนบนต้นไม้ นี่ด้วยนะครับนี่
บางตัวก็นอนที่ช่างที่
นี่ นอนบนต้นไม้ทั้งหมดนะครับ
บางตัวก็นอนตรงนี้
นี่โอเคขึ้นต้นไม้กันหมดแล้ววันนี้ นะครับขึ้นต้นไม้กันหมดแล้วประมาณ6 โมง 6:30ก็ อยู่บนต้นไม้แล้วนะครับนี่ครับ โอเคครับผม นี่ให้ดูกันอีกครั้งนะครับ นี่เห็นไหมครับอยู่กันหลายตัวเลยนี่ นี่ก็นอนบนต้นไม้นะครับ อย่าวิ่งอย่าวิ่งเด็กๆป่านนี้ค่ำแล้วไม่วิ่ง โอเคครับผม